ไปแล้ว โอ้
ไป
อะไรเออสัตว์เลี้ยงน้ำพวกมึงคือหนูอะอะไรจะโต
บัฟแล้วนี่โดนเข็มด้วย
ลืมบัฟนี่หว่า
ไอ้นัทลืมบัฟ
ป่ะโอ้ยมาอีกแล้ว
เขามาต้อนรับไง
ปับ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  มืนแล้วโอ้ทำไมภาพนี้มันกากวะ หลบชิว ไอ้บล็อกกูอีกไอเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย ปิ้วปิ้วออก ยืนบวกฮะเลือดเราเยอะฮะ กูไม่ลง เอช พี เลยนะเฮีย อุ๊ย
เดี๋ยวมึงวูบเดี๋ยวมึงวูบ เดี๋ยวมึงมีวูบ
ควงสู้ สู้เหรอควงสู้เหรอเหรอฮะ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 ฉัน เอ๋ ตบหน้าแม่ง ชิวปัก หนียังไม่โดน วาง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 
ทำไมทำไมเข็มร้องเฮือ ทำไมเข็มร้องเฮือ เข็ม
เดี๋ยว มึงตายว่าเข็มทำไมมึงดูอย่างเงี้ย
เข็ม
ไอ้คนเนี้ยบอสก็อยู่ข้างๆมันเนี่ยไอ้เข็มทำไมทำเงี้ย เดี๋ยวกูตามไปไม่ต้องกลัว เหี้ยเฮ้ยเด็กเหี้ยเอ้ย ครับครับครับอุ้ยเชี่ยคนตาม ตาม วงเล็บมันเทพอาวุธมันอ่ะ เหมือนแม่งกำน้ำไว้ตลอดเลย ครับแป๊บ โอ้เฮียจะถืออาวุธสิ
จะถืออาวุธ จะพากันตายหมู่ใช่ไหม
ไม่ตอนวิ่งอย่างเงี้ยอย่าไปถือมันโหมันไม่สวย
แหมไว้ยืนตอนถ่ายรูปโชว์ก็พอ
มันถือสองมือมันไม่ค่อยสวยอะถ้าถือมือเดียว จะมาฟาดหน้าไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
แหวนเว้ย
ก็นอนไปวะ ก็นอนไปวะ เอาดิวางดิปับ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 หายไปหมดเลย นี่ หายหมด บินก่อนบินไปแล้วอ๋อไม่บินวะเนี่ยติดบั๊กเหรอ
อืมติดกำแพงอากาศไง
โอ้ มึงตีได้ไงวะ มึงตีตีสู้สัตว์ประหลาดชนะแต่มึงมาติดลมด้วยนะ แปะเฮ้ยบล็อกบล็อกแต่บล็อกนี่นะจริง จริงจะแพ้ภาษี อืม เนี่ยอยากลองบล็อกบอสดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงวูบเดี๋ยวมึงวูบ
เอ้ยเดี๋ยวลองดูเนี่ยสายเนี่ยเอาจริง มันมี skill บล็อกเว้ยสายเนี่ยดูนะ ปรับให้แล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ผมหายหมด เดี๋ยวพี่จะลองบล็อกดูน้อง นี่นี่นี่
ป้าบ
เป็นไงล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะแล้วทำไมอันหลังมันหายไปครึ่งหลอดอ่ะ
แต่ทำไมอันนี้มันหายไว้ ครั้งแรกแม่งบล็อกได้จริงนะเฮียกูบอกไง
อุ้ยควิด
กด skill ผิดอีกแล้ว เนี่ยกดหมุนกดบล็อกไอ้เหี้ย เฮ้ยกูหลบแป๊บ
อุ
หลบแป๊บ้
ยหน้ามืดเลย
หลบแป๊บ หลบแป๊บหลบแป๊บโอเค
อืม
อืมใจเย็น มา เออหกหก damage เป็นไงล่ะเฮีย ถ้ามันเอาไว้หลบฉุกเฉินนั่นได้วะ อืมงั้นก็หลบแมวเนี่ย เฮียดูนะเฮียดูนะนี่นี่
นี่หายไปเป็นพันเลย
สี่ร้อย
อุ้ยโดนควิด
เฮียทำไมทำโอ้ยหลบ หลบแป๊บ เฮ้ยโหสัตว์เลี้ยงให้ปิวหายไปเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าโห
อ้า
หลบแป๊บ ตาย
ขอบคุณมากเคที่ฮิว
หลบแป๊บหลบแป๊บใจเย็นใจเย็น อืมไม่เข้าอ่ะโทษทีน้อง พี่บล็อกได้ เดี๋ยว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 ให้หลบแป๊บเออนั่นแหละ
อุ้ยโดนได้ไงเนี่ย
อุ้ยโอ้ยหลบทันนี่เช็ดปัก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 เนี่ยพอสวิงเท่านั้นแหละ แม่งไม่ให้กูบล็อกเนี่ยให้กูบล็อกแป๊บเออหก damage เป็นไงล่ะเฮีย
เอ๊ะตัวนี้บล็อกได้ทำไมตัวนู้นบล็อกไม่ได้วะ
อ้าว เฮ้ยให้กูหลบแป๊บ
โอ้ยโดนควิด
นี่นี่นี่หกร้อยชัดเจ็บดี
เอาละมึนแล้วมึนแล้ว
อันแล้วอันแล้ว
อู้
อุ้ยเฮียมันไม่ทันหลบอุ้ย
เอาแล้วอยู่ทำไมล่ะครับ
กูว่าหนีอย่างเงี้ย บอกกันไทยกูว่าหนีอ่ะไอ้เข็มโดนโดน เฮ้ยแล้วมันบล็อกทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสกูจะหมุนในห่า อุ้ยอุ้ย หลบแป๊บใจเย็น
อุ้ยควิด
อืมไปแล้ว
ตันละตันละ
อืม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 หลบแล้ว หลบแล้ว เข็มสามเปอร์เซ็นต์อุ้ยเหี้ย โอ้ย เจ็ดแม่ใครจะเข้าไป เอาดิโอ้ยเหี้ยแล้วทำไมกูโดนอะไรเนี่ย
อู้ครึ่งหลอด
เฮ้ยแล้วกูโดนอะไรวะ เข้าใจฮะเข้าใจ อืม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 หลบแป๊บ หลบแป๊บ
ตันละตันละ
อ่ะแล้วกูกูหลบไม่ทันเนี่ยนะ ล็อกแป๊บ อืมเจ็ดร้อยโอ้โหเยอะยี ก็เจ็บอ่ะก็เจ็บอ่ะง่ายๆเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ไม่อยู่อะ
อย่า
โอ้ โหเข็ม
อย่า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 นี่หลบได้ อืม ใครบินวะให้เข็มทำไมบินเล่นอย่างนั้นนะ
ตันแล้วตันแล้ว
เออ แล้วกูก็นอนเล่นอีกแล้ว หลบแป๊บอือแปดร้อย damage เหี้ยขนาดบล็อกเนี่ยเนี่ย โอ้โห
อุ้
นี่เท่าไหร่
ยหน้ามืด อู้
มึงตายคู่อะฮะบอกถามถามหน่อย ทำไมตายคู่ฮะไอ้สัสมากันเร็วๆดิเหี้ยกูจะหลบไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ยังไม่ต้องรีบก็ได้ผมจะหลบเรื่อยๆจนกว่าจะมา อืมหลบแป๊บใจเย็นใจอุ้ย แต่เดี๋ยวผมอยู่ได้ แม่งเราก็ตายแค่นั้นฮะ เฮียไม่มีชุบชีวิตเหมือนแก่เหรอตันแล้วเฮียจัดมันดิ จัดมันสิจัดมันสิพอแล้วพอแล้วพอแล้วได้ทีนี้
อู้ควิด
โอ้ มายังวะ
อู้จะตายจะตายตาย
เดี๋ยวผมเคลียร์เองที่เหลือ
รอดได้ไงเนี่ย
อืมไอ้เข็มมาเร็ว
เข็มมาแล้วเข็มมาแล้ว
แม่งมาลัดช็อตว่ะโอ้โหทำไมเป็นคนงี้วะไอเด็กเหี้ย
ลาช็อตมันต้องกู
เหี้ย เป็นคนงี้อ่ะฮะฮะฮะ ไอเด็กเหี้ย อะไรก็ไม่ให้กู โอ้โหอะไรวะ ผมไม่ถามสุขภาพความเหนื่อยกันเลยเหี้ย